อยากจะสมมติถ้าคุณแม่ได้เห็น อยากจะบอกอะไรคุณแม่ไหม
ถึงแม้ว่าหนูกับแม่จะไม่ได้อยู่ด้วยกันถึงแม่กับพ่อจะหย่าร้างกันแล้วแต่หนูก็ยังรักแม่ เพราะว่าแม่เขาได้ให้กำเนิดหนู หนูก็ไม่ได้โกรธไม่ได้อะไรเขาหรอกค่ะแต่ว่าทุกครั้งวันแม่ทุกคนนะเขาได้กราบแม่เขา แต่หนู ได้กราบแม่คนอื่น
อือฮึ
เป็นครูบาอาจารย์
อือฮึ
หนูคิดถึงเขาค่ะ แล้วก็
อยากเจอคุณแม่ไหม
<laughs> ก็อยากอะค่ะ แต่นี่ก็น้องก็จะถึงวันแม่แล้วหนูก็ไม่รู้ว่าน้องจะเป็นยังไงแม่ก็ไปแล้ว
อืม อืมอืม
กลับไปดูแลครอบครัวของเขาแล้ว
อืม ระยะทางจากบ้านเราไปโรงเรียนมันค่อนข้างไกลเราไม่กลัวอันตรายบ้าง
ก็กลัวค่ะแต่ว่ามันก็ต้องไป
อืม อืม
ค่ะ เพราะว่าถ้าไม่ไปก็ไม่ได้
ชีวิตที่เหลือตรงนี้เราก็คิดว่าเราสู้กันไป
ค่ะสู้เพื่อน้องเพื่อพ่อค่ะ
อืม